สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกนกพร
สวัสดีครับ
นิลจอหอ อยู่ชั้นปีที่1มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะครุศาสตร์สาขาจิตวิทยาค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ครูในดวงใจ ขอเชิญคุณครูแนะนำตัวหน่อย
ครับ ครูก็ชื่อ ครูชื่อนายคงศักดิ์นะครับโหมกลาง นะครับโรงเรียนปัจจุบันสอนอยู่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ ก็สอนระยะการเวลาการสอนก็ ประมาณ35ปี นะครับประมาณ35ปี อีก2ปีเกษียณครับ เกษียณปี2567ครับ ก็จบการศึกษาด้าน ปริญญาตรีก็เกี่ยวกับ เกษตรกรรม นะครับบริหารการศึกษา การวัดผลแล้วก็คณิตศาสตร์ครับ ส่วนปริญญาโทก็จบคณิตศาสตร์ครับ
อาชีพครูเป็นอาชีพแรกที่เลือกเลยไหมคะ
อาชีพครูเป็นอาชีพแรกที่เลือกได้ไหม คงไม่ใช่ เป็นอาชีพซึ่งแต่ก่อนก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เรียนรู้หาจน รับจ้างทำนู่นทำนี่ทั่วๆไปแล้วก็สอบครูก็สอบได้ ก็ลองทำดูก็ถือว่าเป็นอาชีพครูเป็นอาชีพซึ่ง เราได้เลือกแล้วแล้วก็ทำได้ดี นะครับก็ ที่เลือกอาชีพนี้และอยู่ยาวมาเป็นก็คือเป็นอาชีพที่มั่นคง โอเคครับและตอบคำถามว่าเป็นอาชีพแรกไหมคงไม่ใช่ก็ทำอย่างอื่นมาก่อนโอเคครับ
ปัจจัยที่ส่งผลให้ได้รับความสำเร็จในวิชาชีพครู
วิชาชีพครูโอ้มีหลายปัจจัย อันดับแรกก็คือตัวเราเองนี่แหละ ตัวเราที่จะ รักไหม โอเคครับถ้ารักแล้วทุกอย่างมันก็จะไปได้สวย นะทั้งการเตรียมการสอนทางการดูแลนักเรียน การพัฒนาตัวเอง กับครูบาอาจารย์กับนักเรียนกับผู้บริหารแล้วก็ ในแวดวงของวิชาชีพครู อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็องค์ประกอบหลายอย่าง สำคัญคือเรื่องตัวเองจะต้องพัฒนายังไง ให้เข้ากับบริบทของการศึกษาในยุคนั้นๆในช่วงนะ ครูเป็นครูก็35ปีก็ เปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนวิธีการสอนเปลี่ยนหลากหลาย มันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ
มีใครเป็นแม่แบบในการสอนไหมคะ
อ๋อแม่แบบในการสอนก็มีหลายคนนะครับโดยเฉพาะ ครูคนแรกซึ่งรู้สึกประทับใจคือครูมีตอนนั้นอยู่ปอนุบาลแต่ก่อนเขาเรียกว่าชั้นปมูลเลยชั้นปเด็กเล็กก็คืออนุบาล แล้วก็ ครูแล้วก็สอนปหนึ่งซึ่งนั้นสอนให้ อ่านออกเขียนได้ประทับใจมาก จนถึงปัจจุบันตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว นะครับแล้วก็อีกหลายคนที่เป็นนักการศึกษาซึ่งทั้งสอนระดับปริญญาตรีสอนมัธยมแล้วก็สอนระดับมหาวิทยาลัย ปริญญาโทด้วยเพื่อเอาทักษะวิธีการ เอาไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนในปัจจุบันที่สอนอยู่อย่างนี้เป็นต้นครับ
พัฒนาตนเองอย่างไรบ้างคะ
พัฒนาตนเองยังไงบ้างพัฒนาตัวเองทั้ง โดยส่วนใหญ่ก็รับการเข้ารับการอบรมตามที่หน่วยงาน ในสังกัดเนาะคือสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะพาไปอบรมมีทั้งวิธีสอนการวิจัยการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามนโยบาย ตามระเบียบอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อันนี้คือที่ตามนโยบายส่วนจริงๆแล้ว ที่ให้ตรงประเด็นมากที่สุดเลยเอาอบรมที่ทั่วๆไปมาแล้วก็เราต้องมาค้นคว้าไม่ใช่หยุดแค่นั้นนะครับพัฒนาต่อมาเก็บข้อมูลแล้วเพื่อเอาข้อมูลไปสานต่อในกับนักเรียน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการอบรมในวิธีการเป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาทั้งสื่อการสอนทั้ง วิธีการดูแลนักเรียน แล้วก็นโยบายที่เปลี่ยนไป นะครับทั้งหลากหลายเพราะนั้นก็ เราพัฒนาทั้งที่เขาให้การอบรมแล้วก็เราต้องค้นคว้าอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆโอเค
รูปแบบหรือขั้นตอนการสอนที่ใช้เป็นประจำ
รูปแบบหรือขั้นตอนที่สอนจะเป็นประจำ มันมีหลากหลายวิธีการ อันดับแรกมันขึ้นกับ ครูต้องวิเคราะห์ผู้เรียนก่อน สิ่งสำคัญมากครูต้องวิเคราะห์ผู้เรียนเหมือนเราจะรู้จักใคร ต้องวิเคราะห์เขาก่อนว่า เขาเป็นยังไงเหมือนหมอจะรักษาคนไข้ต้องวิเคราะห์ว่า เขาเป็นอะไรแน่ๆ วิเคราะห์ผิดผิดเลยเพราะฉะนั้นครูก็ต้องวิเคราะห์ว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องไหนจริงๆไม่ใช่จู่ๆก็จะสอนโครมไปไม่ใช่ไม่ใช่ จะบอกให้เนื้อหาเรื่องนี้มาปุ๊บ สมมติเรื่องสมการ ก่อนจะสอนสมการเนี่ยจู่ๆก็ไม่สอนดุยๆตามหนังสือเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องรู้ว่านักเรียนกลุ่มนี้กลุ่มเก่งกลุ่มกลางกลุ่มอ่อนหรือว่าสติปัญญาที่จะรับได้ไว หรือไม่ไว พูดคำเดียว เข้าใจเลยก็ต้องสอนอีกประเภทหนึ่ง หรือสอนหลายๆครั้งก็สอนอีกประเภทหนึ่งกลุ่มที่อาจจะรับช้า เพราะฉะนั้นวิธีการสอนก็ต่างกันไป
เทคนิคการสอนใดที่ใช้แล้วนักเรียนให้ความสนใจและมีผลสัมฤทธิ์สูง
เทคนิคการสอนใด ส่วนมากจะ ให้เด็กใช้ได้แล้วก็จำได้ดีก็คือ ให้ขีดเขียนนะ สอนยังไงให้เขาขีดเขียนอาจจะสาธิตแล้วให้เขาทำตามแล้วค่อยพัฒนาโจทย์อะไรที่สูงขึ้นครูสอนเลขเนาะปัจจุบัน แต่ก่อนสอนเกษตรก็ทำตัวอย่างให้ดูเขาทำได้เขาปลูกได้พัฒนาได้ นะครับอย่างนี้ก็ โอเค ให้เขาจะทำยังไงให้ทำได้ความหมายอยู่แค่นี้คำว่าทำได้ในปัจจุบันภาษาอังกฤษก็เรียกว่า active learning นะครับเพราะฉะนั้นก็สอนยังไงให้เขาปฏิบัติได้ทำได้ แล้วก็ อันนี้เกี่ยวกับการ ทางวิทยาศาสตร์ซึ่ง ทางข้อมูลซึ่งก็ต้องทำได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องสอนให้เขาทำได้อย่างเดียวส่วนวิธีการสอนก็ขึ้นอยู่กับ บางทีนักการศึกษาก็จะบอกสอนแบบ e-learning สอนแบบอะไร 5E GPass หรือโยอะไรโยนิโสมนสิการหรือขั้นตอนต่างๆเนี่ย มันก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราติดยึดเกินไปเนี่ย มันจะ ทำให้เรา บางทีมันกังวลเกินไปถ้าเราสอนที่เด็กปฏิบัติได้ทำได้ก็ถือโอเคแล้วปัจจุบันครับ
ค่ะแล้วปัญหาและอุปสรรคในการเรียนการสอน
ปัญหา
ใช่
มีเยอะ เยอะมาก นะครับ ปัจจุบันนะเป็นการที่ทำยังไงให้เด็กเข้าใจ เพราะฉะนั้นคนที่เปลี่ยนแปลงที่สุดคือครูนะ ครูจะไม่โทษเด็กเลย อาจจะโทษบ้างก็เพียงจะบอกว่าทำไมทำแล้ว ทำผิดแล้วทำไมไม่ทำการบ้านไม่ส่ง เด็กบอกถ้าเกิดถ้าบอกไม่เข้าใจอันนี้ไม่ว่ากันให้อภัยแต่ว่าถ้าบอกว่าขี้เกียจอย่างนี้ ก็มาคิดว่าเราจะมีกลยุทธ์อย่างไรจะสอนเด็ก ขี้เกียจ ให้ขยันครูจะโทษตัวเองอยู่เสมอ นะไม่โทษนักเรียนเป็นที่ตั้งหรอก เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีอาจจะมี ปัญหาที่แตกต่างกัน แต่เราก็จะดูภาพรวมก็เป็นอย่างแบบไหนส่วนเด็กที่ไม่เข้าใจก็ไปเจาะเป็นคนหรือไม่เข้าใจหรือจะขี้เกียจก็ต้องไปคุยปัญหาส่วนตัวบางทีเขาจะ ยังไงล่ะเขาจะเกรงใจ เขาถ้าเราไปเจาะล้วงลึกไปพูดคุยเป็นรายคนถ้าเราต้องดูต้องมีจิตวิทยาในการที่จะดูว่า ทำไมเขามีปัญหาอะไรถ้าไปคุยปุ๊บ จะลดความขี้เกียจขยันขึ้นมาเพราะว่าเหมือนกับเขาต้องการ ให้เราใส่ใจบางคนเด็กบางคนก็มีการเรียกร้อง ต้องไปพูดคุยอย่างนี้โอเค
ขอความกรุณานะคะ ให้คำแนะนำสำหรับผู้สนใจหรือนักศึกษาสำหรับผู้ที่ต้องการมาเป็นครูหน่อยค่ะ
ไม่ยากครับ คนที่จะเป็นครูต้องอันดับแรก ถ้าเอาแก่นๆนะ ต้องอยากสอนหนังสือ ถ้าไม่อยากสอนมาทุกขลาภ ไม่ควรมา เพราะว่าถ้าเกิดอยากสอนพร้อมที่จะพัฒนา ทุกเรื่อง แต่ถ้าไม่อยากสอนบางทีมาด้วยความแบบ ยังไงล่ะ เป็นทุกข์ การสอนก็ไม่อยากเตรียม ความใส่ใจเรียนก็มีน้อย นี่คือไม่อยากสอน ปล่อยเด็กสเปะสปะ อยู่ไปวันๆอย่างนี้ไม่เหมาะ ถ้าใจรักอยากจะพัฒนาอาชีพครู ให้นักเรียนไปถึงตัวชี้วัดเป้าหมาย ในด้านอันนี้ความรู้ แต่สำคัญคือมีคุณธรรม ซึ่งปัจจุบันสังคมเปลี่ยนไป มันก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดของนักเรียนให้มีคุณธรรมมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นครับ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่เป็นเกียรติให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะเอา คำที่สัมภาษณ์นี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ